หมึกนะครับเป็นหมึกไข่ หมึกไข่ผัดไข่เค็ม หมึกก็เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปลวกน้ำก่อน ไข่ปิ้นเลยนะครับ ลวกด้วยไฟแรงนะครับลวกแค่พอตึงๆไม่ต้องสุกมากเพราะเดี๋ยวก็เอาไปผัดอีกลวกเลย ก็ลวกให้น้ำจากหมึกออกไปก่อนนะครับลวกแล้วเวลาผัดหมึกก็จะไม่มีน้ำออกมานะครับ พอ ปรุงน้ำซอสไข่เค็มนะครับไข่เค็มก็จะใช้แต่ไข่แดงไข่ขาวไม่เอานะครับไข่ขาวเค็ม ไข่แดง ซอสหอยนางรม น้ำพริกเผา น้ำมันน้ำพริกเผาก็จะทำให้น้ำซอสของเราแดงเงางามนะครับ พริกไทยป่นน้ำเปล่า น้ำตาล บีบีบีผสมให้เข้ากันเลยนะครับ น้ำซอสของเราก็ได้แล้วนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนะครับกระเทียมสับ หอมใหญ่ครับ หอมใหญ่ผัดให้สุกก็จะมีความหวานมากเลยนะครับ น้ำซอสไข่เค็มนะครับใส่เลย พริกเหลืองแดง น้ำซอสก็เข้มข้นมากเลยนะครับ หมึก ต้นหอมขึ้นช่าย สีแดงจัดจ้านสวยงามมากเลยนะครับ กลิ่นหอมมาก หมึกไข่ผัดไข่เค็ม พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ไข่เค็มก็ตีไม่ต้องแตกมากนะครับก็ยังเห็นเป็นเม็ดๆอยู่ หมึกไข่ผัดไข่เค็มขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เด็กชายปามี่ก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมึกทั้งไข่ทั้งไข่เค็มเลยนะครับตักสองชิ้นเลย เต็มปากเต็มคำไข่เน้นๆ สุดยอดสุดยอด เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห ไข่เน้นๆเลยนะครับทะลักเลย
หมึกไข่ ไข่ทะลัก น้ำซอสไข่เค็ม เข้มข้นมากครับ
หมึกไข่ก็ไข่ทะลักเลยนะครับ